Mu-X Phantom Collection มีขายทั้งหมดเนี่ย3รุ่น รุ่นเริ่มต้น 1,506,000 บาท แพงกว่าตัว Ultimate ตัวท็อปเดิมเนี่ย 12,000 บาท ตัวล้ออลลอยรมดำขนาด 20 นิ้ว อุปกรณ์มาตรฐานยกมาจากตัวท็อปรุ่น Ultimate กระจังหน้ารมดำดิสเบรก4 ล้อ ฝาท้ายไฟฟ้า smart tailgate บอกว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ขี้เหร่ เบาะสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนหนังหุ้มแต่อย่างใด ภายในจะทำเป็นสีดำทั้งหมด แป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift Air อันนี้ Dual Zone เป็นรถที่นั่งเบาะแถว 3 ได้ โอเค ดึงไปปุ๊บ มันก็จะตลบขึ้นไปแบบนี้ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่บ่งบอกถึงความสำเร็จของวัยรุ่นสร้างตัวครับ นี่คือ The New Isuzu Mu-X Phantom Collection เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษที่เอารุ่น Ultimate เดิมเนี่ยมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ แล้ววันนี้คันที่เราเอามารีวิวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวท็อป 3.0 ด้วยนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เจ้าของค่าตัว 1,551,000 บาท ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสมรรถนะการขับขี่นะครับ ฟีเจอร์อุปกรณ์ตกแต่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปชมกันครับ สำหรับ The New Isuzu Mu-X Phantom Collection นะครับต้องบอกว่ามีขายทั้งหมดเนี่ย3รุ่นนะครับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 DDI Blue Power อันเนี้ยราคาค่าตัวเข้าถึงง่ายมากๆ 1,506,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวกลางก็คือตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power ราคาค่าตัว 1,551,000 บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 3.0 เหมือนกันแต่ว่าจะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นจากตัวขับเคลื่อน 2 ล้ออีก 100,000 เป็น 1,651,000 บาท แล้วตัว Phantom Collection มีอะไรที่พิเศษบ้างหลายคนอยากรู้อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของสีตัวถังครับ นี่ The New Isuzu Mu-X กับสีเทานม หรือชื่ออย่างเป็นทางการว่า East Lay Grey Opaque นี่สีเทานมเอาไปตกเอาไปแต่งบอกเลยว่าหล่อมากๆ วัยรุ่นสร้างตัวชื่นชอบกันอยู่แล้วสำหรับสีเทานมแบบนี้นะครับ หรือถ้าคุณไม่ชอบสีเทานมแบบนี้อยากได้แบบพรีเมียมเรียบหรูดูดีสีขาวมุกก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ ตัว Phantom Collection เนี่ยจะมี 2 สีตัวถังให้เลือกก็คือสีเทานมแบบนี้กับสีขาวมุก แต่สีขาวมุกเนี่ยต้องเพิ่มตังอีก 12,000 บาท แล้วก็รุ่น Phantom Collection อันนี้นะครับ ราคาจำหน่ายเนี่ยที่ใส่อุปกรณ์ของแต่งเพิ่มขึ้นมาที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ แล้วก็สีตัวถังใหม่ สีเทานมแบบนี้เนี่ยราคาจะแพงกว่าตัว Ultimate ตัวท็อปเดิมเนี่ยอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ของแต่งอุปกรณ์ที่ใส่มาให้นะครับ ภายนอกก็จะมีตัวล้ออลลอยขนาด 20 นิ้ว อันนี้เนี่ยเป็นล้อรมดำเป็นล้อสีดำเงา บอกเลยว่ามันตัดกับสีตัวถังที่เป็นสีเทา Isle Grey Opaque ได้โดดเด่นมากๆ ขับความสปอร์ตออกมาได้ เต็มพิกัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็โทนภายในห้องโดยสารทั้งหมด เป็นการตกแต่งโทนสีดำก็ตามสไตล์แบบสปอร์ตพรีเมียมเพราะว่า The New Isuzu Mu-X Phantom Collection เนี่ยเขาตั้งใจทำออกมาให้เป็นสปอร์ต SUV ภายในเนี่ยเบาะจะเป็นสีดำ แผงประตูสีดำ การตกแต่งภายในชิ้นส่วนต่างๆ เป็นสี gloss black ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานต่างๆ ต้องบอกว่ายกมาจากตัวท็อปรุ่น Ultimate อันนี้ครบครันอยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานภายนอกที่ให้มาเนี่ยไม่มีอะไรที่ตัดออกไปเลยนะเนี่ยอย่างไฟหน้า Bi-Beam LED Projector นะครับ มี Follow Me Home เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ อันนี้มีให้ครบครันเหมือนเดิมนะครับ การตกแต่งกระจังหน้านะครับรมดำมีความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ระบบช่วงล่างด้านหน้า ปีกนกอิสระ 2 ชั้นนะครับ โช้คอัพเนี่ยเป็นโช้คแก๊สนะครับ coil spring แล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาให้ ด้านหลังก็เป็น five link เหมือนเดิมนะครับ เป็นโช้คอัพแก๊สเหมือนกัน แล้วก็มีเหล็กกันโคลงมาให้ดิสเบรก4ล้ออันนี้จัดเต็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เสาอากาศเป็นครีบฉลาม ดีไซน์ด้านท้ายเป็นไฟท้าย LED Signature Wing ก็เป็นไฟ LED แบบดีไซน์ใหม่ แต่เนี้ยมันไม่ใช่ Full LED เพราะในเรื่องของตัวไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนอยู่นะก็มีบางจุดบางส่วนที่มันก็ยังให้มาไม่ครบซะทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเลยก็คือในเรื่องของฝาท้ายอันนี้อัจฉริยะมาก ๆ ซึ่งประตูท้ายของ The New Isuzu Mu-X ตัว Phantom Collection เนี่ยก็มาแบบรุ่นท็อปเลยก็คือจะมีในเรื่องของ Smart Tailgate นะครับพร้อม Step Sensor ก็คือมันเป็นฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้ Kick Sensor เพียงแค่คุณเดินเข้าไปใกล้นะครับ ตัวรถมันจับเซ็นเซอร์มันจับสัญญาณได้ มันจะร้องติดๆ เมื่อคุณถอยออกมา1ก้าวฝาท้ายจะเปิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ เช่นเดียวกับตอนปิดนะครับ เดินเข้าไป1ก้าวเซ็นเซอร์มันจับปุ๊บเดินถอยมา มันปิดอัตโนมัติ อันนี้ไม่ต้องใช้มือไปยุ่ง หรือไม่ต้องใช้ขาไปกวาดเตะเลย อันนี้คือความสะดวกสบายที่ Isuzu เขาใส่มาให้ ก็สำหรับภายในของ The New Isuzu Mu-X ตัว Phantom Collection นะครับ ก็จะแตกต่างจากตัว Ultimate รุ่นท็อปเดิมเยอะพอสมควรนะครับ โดยการตกแต่งเนี่ยภายในจะทำเป็นสีดำทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปว่ามันมีความสปอร์ตพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนั่นเองจะเห็นได้ว่าเนี่ยเบาะนั่งนะครับ จากเดิมที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมที่ดูแบบสูงอายุหน่อยดูแบบ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขับหน่อย พอเป็นตัว Phantom Collection แล้วเนี่ยก็จะมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นแบบผมเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายตะเข็บสีขาวสวยงาม แล้วก็ตัวเบาะยังคงมีในเรื่องของเทคโนโลยี Cool Max มาให้เหมือนเดิม ก็จะไม่สะสมความร้อนนะเนี่ยจอดกลางแดดแบบนี้ขึ้นมานั่งเบาะก็จะไม่ร้อนมาก แต่ก็ยังร้อนอยู่เหมือนกันนะแต่จะไม่ร้อนมากเหมือนกับเบาะที่ไม่มีตัวเทคโนโลยี Cool Max แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเทคโนโลยี Cool Max เนี่ยก็มีให้ทั้งเบาะที่นั่งตอนหน้านะครับแล้วก็แถวที่ 2 เป็น Cool Max ทั้งหมดเลย แต่เบาะสีดำพอใส่มาแล้วมันเท่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ระบบปรับไฟฟ้านะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะยกสูงยกต่ำเดินหน้าถอยหลังปรับเอนอันนี้ปรับ 8 ทิศทาง แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันแต่จะเป็น 4 ทิศทาง อันนี้ก็ยกมาจากรุ่นท็อปเดิม Ultimate นะครับมีความเพียบพร้อมแบบนี้อยู่แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction 3 ก้านก็สไตล์ของ Isuzu ตรงเนี้ยตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนหนังหุ้มแต่อย่างใดนะก็มาในทรงเดิมไม่ได้มีคลิปแดงไม่ได้เสริมความสปอร์ตอะไรขนาดนั้นนะครับเปลี่ยนเบาะเป็นสีดำเปลี่ยนตัวชุดคอนโซลหน้าเป็นสีดำให้มันแบบเข้ากับ ภายในห้องโดยสารเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นวัสดุที่คล้ายกับ soft touch จะไม่ใช่พลาสติกที่แบบโป๊กๆนะเป็น soft touch สีดำเดินด้ายตะเข็บสีเทาแบบนี้ทั้งหมดเช่นเดียวกับตัวแผงประตูเป็นสีดำแล้วนี่เดินเป็นหนังหุ้มนะครับเดินด้ายตะเข็บสีเทาทั้งหมดแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการตกแต่งทั้งหมดจะเป็นสีดำ gloss black แบบนี้ทั้งคอนโซลด้านหน้าทั้งกรอบแผงประตูกรอบกระจกนะครับจะเป็นสีดำ gloss black ทั้งหมดเลยถ้าเป็นของเก่าจะเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลจำได้ใช่ไหมมันดูแบบมีอายุไปหน่อยพอเป็นตัว Phantom Collection ดูวัยรุ่นดูสปอร์ตขึ้นส่วนอุปกรณ์มาตรฐานที่ให้มาก็ต้องบอกว่าให้มาเหมือนเดิมอันเนี้ยไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรเข้ามาเลยนะครับหน้าจอ Infotainment 9 นิ้วเหมือนเดิมนะครับรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ตรงเนี้ยถามผมนะเป็นตัว Phantom Collection แล้วสิ่งที่อยากให้เพิ่มมานะคือหน้าจอเนี่ยให้มันแบบใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อที่เป็นแบบไร้สายได้ไหมเพราะว่าตัวกระบะ Isuzu D-Max เองเนี่ยมันรองรับ Apple CarPlay ที่ไร้สายไปแล้วแต่ตอนนี้ Mu-X ยังไม่ไร้สายนะครับต้องเอาสายมาเสียบนะครับแล้วก็มาตรวัดเหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่ได้เปลี่ยนจริงๆภายนอกนะครับทั้งสีตัวถังทั้งล้อที่เป็นสีดำทำให้มันเป็นสปอร์ตแล้วภายในมีความสปอร์ตแล้วจริงๆถ้าตัวมาตรวัดเรือนไมล์เปลี่ยนดีไซน์สักนิดนึงนะมีคลิปแดงหรืออะไรก็ตามให้มันดูแบบสปอร์ตดูซิ่งกว่านี้จะแจ๋วมากๆเช่นเดียวกับพวงมาลัยนะถ้ามีคลิปแดงตรงกลางซะหน่อยเหมือนกับแบรนด์อื่นๆที่เขาทำออกมาบ่งบอกว่าเป็นตัวแบบตัวแรงตัวแต่งพิเศษก็น่าจะดีนะครับแต่อันนี้เหมือนเดิมนะมีแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift อะไรให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่อยากให้เพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของแท่นชาร์จ wireless ไร้สายอันเนี้ย Isuzu Mu-X ตัว Phantom Collection ก็ยังไม่ได้มีให้นะครับ อันนี้แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ ตัว Air อันนี้ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาอันนี้มีให้เอาโอเคดีนะครับ กระจกมองหลังปรับลดแสงอัตโนมัติ อันนี้โอเค อันนี้เหมือนเดิมแต่ว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ส่วนด้านบนหลังคาอันนี้แหละ ด้วยความที่เป็นรถครอบครัวจริง ๆ มันควรจะเลือกสักหนึ่งอย่างนะ ที่จะใส่มาให้ไม่ว่าจะเป็นซันรูฟอ่ะค่ายคู่แข่งมีซันรูฟนะ หรือถ้าไม่มีซันรูฟก็ควรจะมีจอทีวีเพดานด้านบนนะ คู่แข่งอีกหนึ่งแบรนด์เขาก็มีจอทีวีเพดานด้านบน คือมันยังมีความเขาเรียกอะไรอ่ะentertainment หรือว่าเพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทางให้กับครอบครัวได้นะครับ แต่ The New Isuzu Mu-X ตัว Phantom Collection นี้ก็ยังไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มขึ้นมาในส่วนของด้านบนเพดานห้องโดยสารนะก็เป็นเหมือนเดิม ปกติ ส่วนภายในห้องโดยสารแถว2นะครับก็พาชมเร็วๆแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็คงดูรีวิวมาเยอะแล้วนะ ก็ให้ดูในเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารละกันนะ มันเป็นรถครอบครัวเป็นรถ PPV ในเรื่องของห้องโดยสารนะครับ มีความกว้างนั่งสบายขนาดไหนนะครับ legroom โอเค ตรงนี้ไม่ติดนะครับ headroom ก็โปร่งโล่งโอเคนะครับ แล้วก็จุดที่แตกต่างนะครับ ก็คือตัว The New Isuzu Mu-X เนี่ยเขาจะเป็นแอร์ที่อยู่ด้านบนเพดานตรงนี้นะ รุ่นอื่นๆ ก็อาจจะอยู่ด้านล่างบ้าง อยู่บนเพดานบ้างก็แล้วแต่ดีไซน์นะครับ แต่อย่างที่บอกไปว่าด้านบนหลังคาเนี่ย Isuzu ไม่ได้ให้อะไรมาเลย ไม่ได้มีจอไม่ได้มีซันรูฟอะไรเลยนะครับ ก็เป็นแอร์ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของปลั๊ก เสียบนะครับ เป็น power outlet AC 220 โวลต์นะครับ ก็เอาตรงนี้มาเสียบได้นะ ชาร์จแบต โน้ตบุ๊กอย่างเงี้ยทำงานได้นะครับ แล้วก็จุดเสียบ USB อันนี้ให้เป็น Type A 2 ตำแหน่งนะครับ ด้านหน้าที่เชื่อมต่อก็เป็น Type A เหมือนกันนะ จะไม่มี Type C นะครับแจ้งไว้ให้ทราบ แล้วก็ตัวเบาะอีกหนึ่งจุดที่ผมมองว่าถ้ามันเพิ่มมาได้ก็ดีนะครับ ก็คือเบาะมันไม่สามารถที่จะเลื่อนหน้าหรือถอยหลังได้เลย ก็คือมันเป็นเบาะที่fix ตำแหน่งนะครับตำแหน่งการนั่งก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ายังดีที่สามารถที่จะปรับเอนได้นะครับปรับก็ปรับด้านข้างนี่เอนได้ องศาการเอนก็เยอะพอสมควร พอเอนมาสุดแล้วก็อยู่ในท่วงท่าการนั่งที่สบายขึ้น อันนี้ชัดเจนนะครับ เลื่อนได้ เบาะพับเอนได้ ปรับพับเบาะ 60 40 แล้วก็พนักวางแขนนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของที่วางแก้วน้ำให้ อันนี้โอเคนะครับ ก็มาตรฐาน แต่จริงๆนะครับ ในเรื่องของรถ PPV ต้องไปว่ากันที่แถว 3 ตอนหลังนั่งแล้วเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมขอออกตัวไว้ก่อนเลยว่า Isuzu Mu-X เนี่ยเป็นรถที่นั่งเบาะแถว 3 ได้โอเค พื้นที่เยอะนะครับ เดี๋ยวนั่งให้ดูว่ามันเป็นยังไงอ่ะการขึ้นที่นั่งแถวที่ 3 นะครับ คุณสามารถที่จะดึงสลักตรงเอวข้างนอกตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะดึงที่หัวไหล่ตรงนี้ก็ได้ พอดึงปุ๊บมันก็จะตลบไปทีเดียวอ่ะเนี่ยดึงง่ายๆนะครับเนี่ยดึงไปปุ๊บ มันก็จะตลบขึ้นไปแบบนี้ เราก็ขึ้นไปนั่งเลย ฟึบเดี๋ยวผมปิดประตูจะได้ดูว่าพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับดึงเบาะกลับขึ้นมา ด้วยความที่เบาะมันเป็นตัวล็อกแบบนี้ไงมันเลยไม่สามารถมีรางที่จะเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะครับอ่ะ เอนมาอ่ะตบหัวศีรษะลงไปปุ๊บอันนี้อยู่ในท่วงท่าที่เบาะ แถวที่2เนี่ยไม่ได้ปรับเอนลงมา legroom เนี่ยเหลือเฟือนะครับแล้วก็องศาการนั่งเนี่ย นั่งไม่ชันปกติแถว3รถ PPV เนี่ยจะนั่งอยู่ในท่านี้จะงอๆเข่าจะสูงๆขึ้นมาประมาณนี้ใช่ไหมแต่พอเป็น The New Isuzu Mu-X Phantom Collection เนี่ยมันนั่งอยู่ในท่าที่สบายเหมือนกันนะครับนั่งโอเคนะครับแล้วก็เบาะแถวที่3เนี่ยสามารถที่จะปรับเอนได้นะอันนี้มันอยู่ในเอนสุดใช่ไหมสามารถดึงขึ้นมาได้อ่ะดึงขึ้นมาหน่อยนี่จะนั่งท่าแบบนี้ก็ได้จะได้ดูทางข้างหน้าไปด้วยหรือจะปรับเอนให้มันนั่งสบายยิ่งขึ้นก็ทำได้ผมก็ยืนยันนะว่า The New Isuzu Mu-X เนี่ยเบาะแถวที่3นั่งได้สบายจริงแล้วก็มีในเรื่องของที่วางแก้วน้ำช่องเก็บของกระจุกกระจิกให้นะครับอันนี้โอเคแล้วก็แอร์เนี่ยตอนหลังก็แยกออกมาเลยนะก็มีช่องแอร์ส่วนตัวของตัวเองนะไม่ได้ไปยุ่งกับแถวที่2แต่ว่าในการเร่งพัดลมแอร์เนี่ยต้องมาหมุนเอาที่แถวที่2ตรงนี้นะเอ้ยข้างหน้าบอกข้างหน้าแถว2ให้ร้อนร้อนเปิดแอร์ให้แรงๆหน่อยก็หมุนพัดลมเอามันเป็นพัดลมที่แยกกับตอนหน้านั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพอมาตอนหลังเนี่ยพอไม่มีทีวีให้ดูไม่มีอะไรเลยเนี่ย น้องๆหนูๆหรือว่าลูกๆที่นั่งรถครอบครัวเนี่ยเดินทางไกลๆก็อาจจะเบื่อได้นะก็นั่งอยู่ตอนหลังก็ไม่มีอะไรทำเลยนะครับช่องเสียบชาร์จอะไรเนี่ย ไม่มีนะเล่นเกมแบตหมดก็ต้องยื่นไปให้ไปเสียบชาร์จข้างหน้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ แจ้งให้ทราบละกันนะครับแต่ยังไงก็เป็นรถ PPV ที่ขายดิบขายดีอยู่แล้วนะ สำหรับในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ก็เพื่อนๆก็คงดูรีวิวกันมาหลายสำนักแล้วนะครับเพราะว่าตัวเครื่องยนต์เองอะไรเองเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะระบบช่วงล่างก็เหมือนเดิมแล้วก็ตัว The New Isuzu Mu-X เนี่ยก็เปิดตัวมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับก็ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่อันนี้เป็น feeling ที่ผมรู้สึกได้แล้วกันวันนี้เราเอามาเดินทางไกลนะขับออกมาไกลๆเดินทางไกลๆดูตามสไตล์รถแบบ SUV PPV 7 ที่นั่งแบบนี้นะครับต้องบอกว่าขุมพลังเครื่องยนต์เนี่ย 3.0 DDI Blue Power 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ฟังดูตัวเลขสเปค เพื่อนๆก็คงจะทราบว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แรงมากถูกไหมเพราะว่าคู่แข่งในตลาดโหตัวเลขเนี่ยทะลุ 200 แรงม้ากันไปก็หลายค่ายแล้วนะครับอันนี้ยัง 190 แรงม้าอยู่แต่ เพื่อนๆก็ทราบกันดีอีกว่าเครื่องยนต์ของ Isuzu โดยเฉพาะตัว 3.0 เนี่ยมันเอาไปโม มันเอาไปแต่งโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นวัยรุ่นสร้างตัวเนี่ยมันทำได้สบายมากๆ ไปไล่ข้างไปจูนกล่องไป remap อะไรก็แล้วแต่ไปอุด EGR อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะ แต่พื้นฐาน step มันเป็นแบบนี้นะครับ มัน remap เสร็จมันทะลุ 200 ตัวอยู่แล้วแรงม้ามันแรงอยู่แล้ว อุปกรณ์ตกแต่งเครื่องยนต์มีความทนทาน มีความประหยัดน้ำมันนะสำนักไหนก็แต่งได้สำนักไหนอู่ไหนก็สามารถที่จะดูแล maintenance ให้คุณได้ อันนี้คือข้อดีจุดแข็งหลักๆ ของความเป็น Isuzu เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะเอง D-Max หรือว่าเป็นตัว Mu-X เองก็ตามนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน บล็อกนี้ตัวเลขจากโรงงานไม่แรงแต่ไปว่ากันหลังถนน ผมยังไม่เคยเห็นว่า Mu-X เนี่ยแพ้คันไหนเลย เน่เป็นไงอวยซะหน่อยอวยซะหน่อยแต่ feeling เดิมๆโรงงานขับมานะครับ ก็อัตราเร่งนะครับ ก็โอเคดีมีแรงบิดมาให้ใช้ตั้งแต่รอบต่ำแรงบิดของเขาเนี่ย 450 นิวตันเมตรเนี่ยมาให้ตั้งแต่ 1,600 รอบถึง 2,600 รอบต่อนาทีเลยอันนี้ดีนะครับ แล้วก็เกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 speed เป็น Revtronic ก็สามารถที่จะมาดึงคันเกียร์เข้าหาตัวเอง change เกียร์ได้ shift up shift down หรือใช้แป้นเปลี่ยนเกียร์ paddle shift ก็ได้ เมื่อกี้ทางที่มาโค้งเยอะขึ้นเขาลงเขา ผมก็เล่นแป้น paddle shift ใช้ได้สนุกดีดึง engine brake นู่นนี่นั่น กระแทกออกตัวแรงบิดมีมาให้ใช้ต่อเนื่อง ไม่ต้องเค้นกำลังกันมาก รอบสูงๆ ความเร็วปลาย รอบก็ตกต่ำลงมา อันนี้โอเคก็ส่งผลในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง ผมทำได้อยู่ที่ประมาณนะครับ ค่าเอเวอเรสจะอยู่ที่ 12.5 กิโลเมตรต่อลิตร อันนี้ฟังดูอาจจะไม่ว้าวเพราะผมก็ซิ่งมาพอสมควรอยากมาได้แสงเย็นที่สระบุรีนะครับ อาจจะซิ่งไปหน่อยแต่ถ้าขับปกติผมว่า 13-14 กิโลเมตรต่อลิตร มีให้เห็นประหยัดมากๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ handling และช่วงล่างอันนี้แหละ ผมมองว่าหลังจากที่ได้ขับมาหลากหลายรุ่นในกลุ่มนี้ ต้องบอกว่า The New Isuzu Mu-X เนี่ยระบบช่วงล่างหรือว่า handling ช่วงล่าง feeling เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดเด่นของเขานะครับ ยังมีความยวบยาบโคลงเคลง มีนุ่มจนเกินไป มันติดย้วยๆ ถามว่านั่งสบายไหมมันนั่งสบาย แต่ว่าพอเราเล่นโค้งเนี่ยทางโค้งเยอะๆ มีความเร็วเปลี่ยนเลนหรือมุดอะไรเงี้ยตัวรถมันจะมีความแบบยวบยาบนิดนึง มันจะแบบว่าไม่ได้ firm ไม่ได้เปลี่ยนแล้วฟึบอยู่ฟึบอยู่มันยังแบบเลี้ยวแล้วแบบมีดิ้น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 อย่างเงี้ยก็คล้ายๆกับ feeling ของกระบะ D-Max นะครับเอาไปส่วนมากก็ไปเปลี่ยนช่วงล่างไปใส่ strut ไปเซ็ตไปแต่งโหลดไปซิ่งอ่ะไปซิ่งแล้วให้เซ็ตช่วงล่างมันแข็งๆกว่านี้กันทุกคันนะครับเดิมๆโรงงานผู้ใหญ่อ่ะชอบนะครับแต่ว่าวัยรุ่น feel ซิ่งอ่ะสุดท้ายแล้วเอาไปเปลี่ยนเอาไปแต่งกันหมดอยู่ดีนะครับอันนี้ก็พูดกันตรงๆช่วงล่างอาจไม่ใช่จุดเด่นเพราะว่าคู่แข่งเขามีเด่นกว่านี้พอสมควรอันนี้ยอมรับตรงๆแล้วก็ตัวนี้จุดเด่นจริงๆของ The New Isuzu Mu-X ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ใส่ ADAS มากล้อง 3D Stereo Camera ของเขาด้านหน้า อันนี้ทำงานได้เฉียบไวเตือนจนรำคาญเลยนะครับ ระบบที่ให้มาเนี่ยก็เตือนการชนด้านหน้าเบรกอัตโนมัติ ตัดกำลังเครื่องยนต์อัตโนมัติ ถ้าเหยียบคันเร่งผิดพลาดอ่ะใส่มาให้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของ Blind Spot แจ้งเตือนจุดอับสายตา แล้วก็ Lane Departure Warning Warning เท่านั้นแค่เตือนรถออกนอกเลน แต่ไม่ได้มี Lane Keep ที่ดึงพวงมาลัยกลับมาให้ อันนี้ขาดหายไปนะครับ แล้วก็จุดหลักๆเลยที่ขาดหายไปและอยากให้ใส่มาก็คือในเรื่องของกล้องมองภาพรอบคัน ล้านกว่าไม่มีกล้องรอบคันแล้วรถคันค่อนข้างใหญ่ คุณผู้หญิงเอาไปขับไปจอดที่แคบๆเข้าห้าง ผมบอกเลยว่าต้องอาศัยความเคยชินหรือว่าคุ้นมือกับรถพอสมควรนะ รถมันใหญ่ไม่มีกล้องรอบคัน จริงๆ มีทั้งกล้องคู่หน้ามีเซ็นเซอร์ใส่มาก็ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้เพิ่มมาให้นะครับ ส่วนระบบช่วยเหลืออื่นๆนะครับ Adaptive Cruise Control อย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ได้ยัน Stop and Go เป็น Full Speed Range นะ ก็ได้ยันจอดยันหยุดนิ่ง คันหน้าออกตัวออกตัวตาม อันนี้ก็มาตรฐานนะ ก็เป็นสิ่งที่รถระดับ1.5 ล้านควรจะมีอยู่แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ค่ายอื่นไม่มีก็คือเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อมีรถสวนมาขณะเลี้ยวขวา มันงงฟังแล้วมันงงก็คือถ้าคุณเลี้ยวขวาออกไปนะครับ แล้วรถที่สวนมามีมอไซค์วิ่งมุดมาทางซ้ายมองไม่เห็น มันจะเบรกอัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่ดีมากๆ แล้วก็คู่แข่งอ่ะเขาไม่ได้มีให้นะครับ แล้วก็ RCTA เตือนขณะถอยหลังอันนี้มีให้เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ Auto High Beam อันนี้มีให้ต้องบอกว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยไม่ขี้เหร่และนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของ The New Isuzu Mu-X Phantom Collection ที่เรานำมาฝากในวันนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าเพิ่มตังจากรุ่นท็อปเดิมเนี่ยอีกแค่ 12,000 บาท ได้การตกแต่งภายในสีดำได้ล้อสีดำได้สีตัวถังสีเทานมที่ต้องบอกว่าตกแต่งได้สวยโดดเด่นดุดันแน่นอนนะครับ ถือว่าคุ้มกับราคานี้นะครับ ก็ย้ำกันอีกทีราคาค่าตัวในรุ่น 3.0 ขับ 2 นะครับ 1,551,000 บาท เท่านั้นก็สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้ที่โชว์รูม Isuzu ทุกสาขาพร้อมขายอยู่แล้ว เปิดตัวมาปีนึงแล้วล่ะนะครับ เปิดตัวตั้งแต่กุมภาปีที่แล้ว ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกอกถูกใจคลิปนี้นะครับ ดูจบแล้วก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้เราด้วย หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามนะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อยากให้เทียบกับรุ่นไหนอะไรยังไง เพราะว่าผมขับมาทุกคันแล้วในกลุ่มที่เป็น PPV แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมมอนสเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ